สวัสดีค่ะ ช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ มื้อนี้พี่น้องเฮาสิมากินนี่จ้า นี่ค่ะพี่น้อง เอ่อ อันนี้คือผัดซีอิ๊วนะคะ กล่องละ สี่สิบ บาทพี่น้องเลยค่ะ มาเบิ่งค่ะ ได้หลายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย สี่สิบ บาท หอมหอมห่วยๆเป็นตาแซ่บ ลองด้วยใบตองอย่างดีนะคะ ค่ะ ร้านนี้สุดยอดเลยค่ะ เนี่ย เสียดายผักพี่น้อง เอาผักออกก่อนค่ะ ค่ะ สี่สิบบาท นะคะ ราดหน้าหมูนะคะ ค่ะ นี่จ้า กราบ ขออภัยนะคะบ่แม่นราดหน้านะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ว่าผิดว่าถูกพี่น้องเอ้ย ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ ค่ะ หลายอยู่นะคะ สี่สิบบาทค่ะ พี่น้องค่ะ เยอะๆเลย สวดจานจานพูนๆใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ ผัดซีอิ๊วหมูจ้า บ่ได้ปรุงอย่างหลายดอกพี่น้อง ปรุงแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาทำอร่อยแล้วนะคะ โอ้โห ร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย กินตอนอากาศเย็นๆนะคะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ลมแห้งๆค่ะ ค่ะ เนื้อหมู อืม แซ่บมาก เมนูเพิ่มหุ่นนะคะ ผู้ใดอยากเพิ่มหุ่นนะคะ ให้อวบอันขึ้น แบบคนผอมแบบนี้ คนผอมหุ่น slender โพด อยากเพิ่มหุ่นนะคะ กินเมนูนี้นะคะ ผัดซีอิ๊ว โอ้ย เพิ่มหุ่นดีขนาดเลยค่ะ กินประมาณ สองสามมื้อนี่ก็อวบอันขึ้นเลยค่ะ เนี่ย มีแต่แป้งกับแป้ง เมนูเพิ่มหุ่นนะคะ อืม ร้อน ถ้าอันผู้ใดอยากหุ่นจ่อย อย่ามากินเมนูนี้นะคะ เพราะว่าเมนูนี้เห็นให้อ้วนเร็ว ผู้ใดอยากเพิ่มหุ่น มากินเมนูนี้เลยค่ะ อวบอันขึ้นแบบนี้เลยค่ะ แซ่บแซ่บ ร้านนี้ผัดแซ่บแซ่บค่ะ อร่อยมากๆ อืม ช่องกินอยู่ดีชราภาพอยากเพิ่มหุ่นบ่คะ <laughs> บ่อยากเพิ่มค่ะ หุ่นกำลังสวยช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าอยากกิน อยากกินไอ้นี่แหละผัดซีอิ๊วค่ะ นานๆกินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย กินเทื่อใดก็โอ้แซ่บแซ่บ
ยังไม่ไป
อืม
ฮะไอ้ปีก็จะไปเล่นนะดิเนี่ยลูกอุ้มมันมาผูกนี่ไม่งั้นก็ร้องโวกเวกโวยวายเชือกกระโดดเชือกพันคอลูกกระโดดจนหายใจไม่ออกอ่ะ
เป็นแบบไหนเนาะพี่น้อง
กระโดดจนหายใจไม่ออกอ่ะเชือกเชือกรัดคอ
ปีใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ประสงค์อยากได้ทองก็ได้ทอง ประสงค์อยากได้เงินก็ได้เงินนะคะ ประสงค์อยากได้สามีก็ได้สามีดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปีใหม่บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่เฮือนคือเก่าบ่ได้ไปไสเลยค่ะ อยู่บ้านเหมือนเดิมผู้ใดไปเที่ยว ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะผัดซีอิ๊วเพิ่นก็ใส่ผักคะน้า แล้วก็กะหล่ำปีค่ะ มีไข่ แครอทคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
ยังไม่กล้าลงเฮ้ยไม่เห็นเลยหนี
อืม
จะต่อยรวมแล้วนะต่อยรวมแล้วนะจังหวะนี้ เห็นมันยิงแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันยังไม่กล้าลงเลย ดูดูเห็นจะยิงแล้วเห็นจะยิงแล้ว
เมื่อคืนนี้นอนอยู่หกทุ่ม สะดุ้งตื่นขึ้นมา เสียงจุดพลุปีใหม่พี่น้อง โอ้โห ถ้าเป็นสมัยตอนเด็กน้อยวัยรุ่น นะคะเนาะ สิบเจ็ดสิบแปดปี โอ้ย มื้อใดอัน บ่แม่นแต่วันปีใหม่ วันหยังก็อย่าค่ะ ที่เป็นวันสำคัญ กะพากันซอดแจ้งพู้นล่ะค่ะกับหมู่ ม่วนนำกันค่ะ เปิดเพลงเปิดหยังเนาะค่ะเนาะ ชีวิตวัยรุ่นมีความสุข บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่ต้องรับผิดชอบหยังนะคะ ไปแหละ ในหมู่บ้านนั่นล่ะค่ะ ซอดแจ้งเฮือนหมู่ ค่ะ มีพี่สาว มีเพื่อนนะคะ เพื่อนๆก็มีแต่ผู้หญิงส่วนมาก ไปล่ะ ซอดแจ้งจังฮอดเฮือนบัดนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ใช่ครั้งหนึ่งหรอก ช่วงเทศกาลปีใหม่ ฉลองปีใหม่ คักพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินเหล้าบ่ เพราะว่าช่องกินอยู่ดีชราภาพ ไม่ชอบของมึนเมานะคะ เบียร์เหล้าบ่ได้กิน กินแต่กับอย่างเดียว <laughs> อือหือ จานใหญ่ๆก็จะหมดพี่น้อง ชอบกินบ่ชอบกิน กับ ราดหน้าก็มัก ผัดซีอิ๊วก็ชอบ